สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเข้าใช้งานระบบ General English Proficiency Online Test หรือว่า GEPOT กันนะครับ พร้อมกับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ที่ทุกท่านอาจจะพบเจอในระหว่างการทดสอบได้ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท engtest ดอท เน็ต นะครับ e n g t e s t dot net นะครับ มาเข้ามาแล้วก็จะพบหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรานำ username และ password ที่เราได้รับมากรอกลงในช่อง username และ password โดย username เราก็กรอกลงในช่องที่เขียนว่า username ส่วน password เราก็จะมากรอกลงในช่องที่เขียนว่า password เมื่อเรียบร้อยดีแล้วเราก็กด login นะครับสำหรับเมื่อกด login เข้ามาแล้วนะครับ จะพบกับหน้าลงทะเบียนในการเข้าใช้งานระบบนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ จะมีให้กรอกข้อมูล ชื่อนะครับชื่อนามสกุล เพศ วันเดือนปีเกิด ระดับการศึกษานะครับ ที่อยู่ อีเมล เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้เรากรอกให้ครบทุกช่องที่มีดอกจันสีแดงนะครับ จากนั้นให้เราติ๊กข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขในการใช้งานระบบ แล้วก็กด Register ส่วนเงื่อนไขการใช้งานระบบนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถอ่านได้จากด้านบนเลยนะครับ ในตรงข้อกำหนดในการลงทะเบียนและการใช้งานระบบนะครับ เมื่อเรากด Register นะครับ เราจะพบกับ Pop up ขึ้นมาบอกว่าลงทะเบียนเข้าสู่ระบบเรียบร้อย ให้เรากดโอเคไปเลยนะครับ เราก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้นะครับหน้านี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆ ในการใช้งานระบบ General English Proficiency Online Test นะครับเอาละครับ ก็รบกวนผู้ทดสอบทุกท่านนะครับ อ่านข้อกำหนดแล้วก็รายละเอียดต่างๆ ให้เข้าใจนะครับ ก่อนจะเริ่มทำการทดสอบต่อไปนะครับ เนื่องจากการทดสอบ General English Proficiency Online Test นั้น เราสามารถทำการทดสอบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น เมื่อเราเริ่มไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถย้อนกลับมาได้ หากผู้ทดสอบท่านใดมีปัญหาหรือว่าติดขัดอะไรนะครับ อาจจะทำให้เสียประโยชน์หรือเสียสิทธิ์ในการทดสอบนี้ไปได้นะครับ เอาละครับ เมื่อเราอ่านข้อทดสอบรายละเอียดต่างๆเรียบร้อยดีแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ติ๊กตรงที่เขียนว่าข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขในการใช้งานระบบนะครับปุ๊บพอเรากดติ๊กปั๊บนะครับ ปุ่มด้านล่างที่เขียนว่า I want to use this test วงเล็บ GEPOT จะอ่าจะสามารถกดได้นะครับ ให้เรากด I want to use this test นะครับ เพื่อทำการทดสอบ หากยังไม่พร้อมนะครับ อย่าเพิ่งกดปุ่มนี้เป็นอันขาดนะครับ เอาละครับ เมื่อเรากดปุ่ม I want to use this test นะครับ จะพบกับหน้าต่างรายละเอียดชุดข้อสอบนะครับ ของ GEPOT นะครับ ว่ามีจำนวนกี่ข้อมีอะไรบ้างนะครับ เกณฑ์การคิดคะแนน และก็วิธีการทำแบบทดสอบ General English Proficiency Online Test หรือว่า GEPOT นะครับ ให้เราอ่านข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนจะดำเนินการต่อไปอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Start ด้านล่างนะครับ ระบบจะเริ่มทำการจับเวลา หากยังไม่พร้อมนะครับ อย่าเพิ่งกดนะครับ อ่านข้อมูลรายละเอียดตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ จึงกดปุ่ม Start เพื่อทำการทดสอบ General English Proficiency Online Test หรือ GEPOT นะครับ เมื่อกด Start แล้วนะครับ จะเข้าสู่การทำแบบทดสอบนะครับ เราจะพบกับนาฬิกาจับเวลาด้านบนนะครับ ในการทดสอบ listening นะครับ เราจะฟังได้เพียงครั้งเดียวนะครับ เมื่อเราต้องการฟังเสียงนะครับ ให้เรากดตรงที่เขียนว่ากดที่นี่เพื่อฟังเสียงนะครับ เมื่อเรากดตรงที่เขียนว่ากดที่นี่เพื่อฟังเสียงครับ จะมี pop-up โผล่ขึ้นมานะครับ บอกเราว่าเราสามารถฟังเสียงนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะ เราต้องการจะฟังหรือไม่ ถ้าเราต้องการจะฟังให้กดโอเคนะครับ จากนั้นข้อความนะครับ กดที่นี่เพื่อฟังเสียงจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม สอง ปุ่ม นั่นก็คือปุ่ม play และปุ่ม pause นะครับ โดยเราจะกดที่ปุ่ม play เพื่อเล่นไฟล์เสียงครับ หากเราต้องการหยุดฟังไฟล์เสียงชั่วคราวนะครับ เราสามารถกดปุ่ม pause เพื่อหยุดฟังชั่วคราวได้นะครับ เมื่อเราฟังไฟล์เสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าไฟล์เสียงเล่นจบแล้วนะครับ ปุ่ม play และปุ่ม pause จะเปลี่ยนไปเป็นปุ่มที่เขียนว่า completed นะครับทำให้เราไม่สามารถฟังไฟล์เสียงนั้นได้อีกต่อไปแล้วนะครับ และนอกจากนี้นะครับ หากเราเปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้าไปที่หนึ่งเช่นเราอยู่ที่หน้าหนึ่งเราไปที่หน้าสองระหว่างที่เรายังฟังไฟล์เสียงนั้นไม่จบ หรือว่าเรายังทำข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับไฟล์เสียงนั้นยังไม่เสร็จนะครับ ระบบจะถือว่าเราฟังไฟล์เสียงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ขอแนะนำให้ผู้ทดสอบนะครับ เมื่อฟังไฟล์เสียงแล้วทำข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับไฟล์เสียงนั้นๆ ให้เสร็จสิ้นเสียก่อนจะเปลี่ยนหน้านะครับ โดยวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เราอ่านคำถามนะครับ แล้วก็อ่านตัวเลือกนะครับ สี่ ตัวเลือก เราต้องการตอบตัวเลือกไหนนะครับ ให้ติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมหน้าตัวเลือกนั้นๆนะครับ ก็จะเป็นการเลือกคำตอบของเรานะครับ เราก็ทำทำไปเรื่อยๆ จนครบหน้าหนึ่ง เมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนหน้านะครับ หรือว่าเราต้องการจะข้ามหน้านี้ไปก่อนนะครับ เราสามารถกดปุ่ม next ด้านล่างนะครับ เพื่อไปยังหน้าถัดไปได้ หรือนอกจากนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขอยู่ด้านล่างครับ ซึ่งเป็นเลขหน้าครับ หากเราต้องการจะไปที่หน้าไหน โดยตรงเลยครับ อย่างเราต้องการไปที่หน้า สี่ เราก็กดคลิกที่เลข สี่ เราจะไปที่หน้า สี่ ทันทีนะครับ หากในระหว่างการทดสอบนะครับ ผู้ทดสอบมีปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดๆก็ตามนะครับ แล้วเราพบว่าระหว่างการทดสอบนั้นหน้าต่างของเราเปลี่ยนเป็นหน้าต่างสีขาวนะครับเขียนว่า there is no internet connection นะครับ พร้อมกับไดโนเสาร์หนึ่งตัวนะครับ เราไม่ต้องตกใจแล้วก็ปิดแท็บหรือว่าปิดหน้าต่างนี้ไปนะครับ ให้เราค้างหน้าต่างนี้เอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราทำการแก้ไขปัญหาอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ หากเราต้องการเช็คว่าอินเทอร์เน็ตของเรากลับมาเรียบร้อยหรือยังนะครับ ไปที่ ยู อาร์ แอล นะครับ หรือว่าชื่อเว็บนะครับ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ หน้าเว็บก็จะหรือว่าหน้าการทดสอบก็จะโหลดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ขอย้ำนะครับว่าหากมีปัญหานะครับ อย่าปิดแท็บหรือว่าปิดหน้าต่างเป็นอันขาดนะครับ หากปิดแท็บหรือว่าปิดหน้าต่างไประบบจะถือว่าท่านทำการทดสอบเสร็จแล้วนะครับ หรือว่าการทดสอบของท่านยุติแล้วนะครับ เมื่อเราทำข้อสอบนะครับ ครบทั้ง ร้อย ข้อแล้วนะครับ หากเวลายังเหลืออยู่เรายังสามารถย้อนกลับไปตรวจข้อสอบหรือเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขคำตอบของเราได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากเราต้องการส่งคำตอบทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เรามาที่ปุ่มด้านล่างที่เขียนว่า finish test นะครับ เมื่อคลิกปุ๊บ จะมี pop up ขึ้นมาถามว่า do you want to finish this test นะครับ หากเราต้องการส่งคำตอบทั้งหมดนะครับ ให้เรากดโอเค หน้าต่างประเมินผลก็จะโชว์ขึ้นมานะครับสำหรับผลการทดสอบ GEPOT นี้นะครับ หากเราต้องการปริ้นผลออกมาดูนะครับ เราสามารถพิมพ์ผลออกมาได้โดยการคลิกที่ปุ่มที่เขียนว่า print this result ด้านล่างนะครับ ระบบก็จะเรียกหน้า print ขึ้นมาให้ แล้วเราก็สามารถทำการสั่งพิมพ์ผลออกมาได้เลยนะครับ เมื่อเราดูผลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการจะออกจากระบบให้เราคลิกที่ปุ่มที่เขียนว่า log out ด้านบนนะครับ เพื่อทำการออกจากระบบ เท่านี้นะครับ การทดสอบ General English Proficiency Online Test หรือว่า GEPOT ของผู้ทดสอบ ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หากผู้ทดสอบนะครับมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาในการใช้งานนะครับ สามารถติดต่อบริษัท English Online ได้ทางอีเมล หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ